สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Smile Channel นะครับ วันนี้สมายจะพาทุกคนมารู้จักกับบอนอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมีชื่อว่าว่านพญาจงอางนะครับ เป็นไม้โบราณตระกูลบอนนะครับ ลักษณะใบและก้านคล้ายบอน ก้านนะครับจะมีจุดสีคล้ายเกล็ดงูอยู่ทั่วทั้งก้านนะครับ ว่านพญาจงอางนะครับ มีความเชื่อว่าสามารถปลูกไว้กันงูเข้าบ้าน และช่วยป้องกันสิ่งไม่ดีเข้าบ้านด้วยนะครับ ช่วยปกป้องภัยอันตรายทั้งปวง มีสรรพคุณสามารถช่วยบรรเทาอาการพิษจากสัตว์ หรือแมลงกัดต่อย นำหัวของว่านพญาจงอางมาโขลกละเอียด ผสมน้ำมะนาวนำมาพอกบริเวณที่ถูกกัดต่อยนะครับ ซึ่งใบของว่านพญาจงอางนะครับ มีความสวยงามมากนะครับ ยิ่งเป็นใบที่ใหญ่นะครับ ก็จะมีสีเขียวเข้มและสีเขียวอ่อน ปลูกไว้เพื่อประดับความงามนะครับ และช่วยฟอกอากาศได้ด้วยนะครับ จึงเป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์หลากหลายมากๆเลยนะครับ ส่วนวิธีการดูแลนะครับ การปลูกนะครับ ควรใช้ดินร่วนปนทรายหรือดินใบก้ามปูนะครับ ปลูกลงดินหรือปลูกในกระถางก็ได้นะครับ การปลูกในกระถางก็ควรเป็นกระถางที่มีขนาดใหญ่นะครับ และต้องระบายน้ำได้ดี ปักหน่อของว่านพญาจงอางลงไปในดิน ให้หน่อโผล่พ้นดินขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ จะทำให้แตกหน่อได้รวดเร็วนะครับ ส่วนการรดน้ำก็ควรให้น้ำอย่างน้อยวันละครั้งนะครับ ให้พอชุ่มนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอะไรช้าได้นะครับ ซึ่งก็ควรปลูกในบริเวณที่มีแสงแดดรำไรและมีอากาศถ่ายเท เนื่องจากว่านพญาจงอางเป็นพืชตระกูลบอน จึงชอบความชื้นและเจริญเติบโตได้ดีในดินที่มีความชื้น เพื่อนๆก็ลองปลูกกันดูและหมั่นดูแล สมัยว่ายังไงพญาจงอางก็สวยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ